พอจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยแต่งราชทูตไปอีกครั้งหนึ่ง ที่คราวนี้ไปแต่งเพื่อต้องการอยากจะพบเกี่ยวดองจริงๆทางนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร มันเหมือนกับว่าสวรรค์ถูกขีดเอาไว้แล้ว ถูกขีดด้วยอำนาจของสวรรค์แล้วก็เลยตกลงปรงใจกัน แต่ทีนี้ค่าสินสอด สินไหม แห่งการจะนำไปให้ในครั้งนั้นเนี่ย เป็นเหตุทำให้พญาขอมเนี่ยซึ่งเป็นใจตั้มอยู่แล้วใจใหญ่อยู่แล้ว ขนของกำนันทรัพย์สินเงินทองไปนี่นะเพื่อประกาศว่านี่คือ ผู้มากด้วยบารมี เขาบอกว่าข้าวของเงินทองที่ขนกันไปเนี่ยขนกันไป3 เดือนนะ ขนไป3 เดือน เพื่อจะไปแต่ง ธิดาของเมืองพญาธรรมเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ย มันมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาช้างม้าวัวควาย ทุกอย่างขนไปให้หมด ที่เมืองพญาขอมเนี่ยเป็นเมืองที่ เต็มไปด้วยอัญมณีที่ล้ำค่า มีสมบัติมาก และที่สำคัญ ผู้อุปถัมภ์ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านมีฤทธิ์ ก็คือฤาษี ฤาษีท่านมีฤทธิ์มากอยู่คู่กันกับราชวงศ์ขอมนี่ มาตั้งแต่พ.ศ.ไหนมาแล้วเด็ก พอได้วันเวลา ของการอภิเษกสมรสของเจ้าชายกับเจ้าหญิง ก็เลยเกิดขึ้น ต่อจากนั้น การที่ว่าจะส่ง ธิดานี่นะ ติดตามเจ้าชายไปอยู่ประจำเลยทั้งชีวิตเนี่ย มันก็ทำให้พ่อกับแม่นี่เนี่ย ใจก็หายเช่นเดียวกัน เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยพลาด และก็มีลูกสาวคนเดียว ข้าวปลาอาหารทรัพย์สินเงินทองเนี่ยขึ้นว่าเจ้าเมืองเนี่ยเขาก็ไม่ได้อดอยากสักเท่าไรนักหรอก แต่ปรากฏขึ้นมาว่า แต่ละคนก็มีลูกเพียงแค่คนละคนเท่านั้นแหละ ไม่มีลูกสองลูกสามเลย ทีนี้วัน เดินทางกลับ พ่อนั้นเนี่ย ซึ่งได้กุมความลับมานานว่าเมืองของพญาธรรมเนี่ย ได้รับการอนุเคราะห์จากท้าวสักกะเทวราชทุกผู้มีบุญงสัตว์ใหญ่แห่งสวงสวรรค์เนี่ย ได้มอบลูกแก้ววิเศษเนี่ย เอาไว้เพื่อประจำเมือง และเพื่อให้เมืองบ้านเมืองนั้นเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเป็นทุกแห่ง และให้เป็นที่เกรงขามของอาณา เขาเรียกว่าต่างหัวเมืองต่างๆ เขาจะเกรงขาม จากนั้น เจ้าเมืองนี้เนี่ยพญาธรรมเนี่ยก็เลยขึ้นไป บนที่สูงของปราสาทเนี่ย ไปยึดเอาลูกแก้ว ซึ่งมันเป็นของที่คู่บ้านคู่เมืองนี่นะ เอาออกมา และก็ได้ส่งมอบให้ เขาเรียกว่าลูกเขยกับลูกสาวเนี่ย นำติดตัวไปเพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า ลูกชายพญาขอมกับลูกสาวพญาธรรมแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็เลยกลับเดินทางเนี่ยมาอยู่เมืองพญาขอม โดยการที่ว่าได้นำลูกแก้ววิเศษนั้นติดตัวมาด้วย ทีนี้ลูกแก้ววิเศษนั้นเนี่ย คือเป็นของที่นำพาแห่งความร่มเย็นและสันติสุขเนี่ย มาสู่บ้านเมืองนี้เนี่ย แบบไม่มีวันพร่อง ปรากฏขึ้นมาว่า จากนั้นเป็นต้นมาเมืองพญาขอม ก็กลับเจริญเอาเจริญเอา พลิกจากหน้ามือไปหลังมือ คนมีบุญมีทานมีบารมีนั้นก็จุติลงมาจากสวรรค์ มาทำการเกิดอยู่ในเมืองพญาขอมนี้เนี่ยอย่างเอาจริงเอาจัง นักพจน์คงแก่เรียนนักปราชญ์ผู้มากด้วยปัญญาเนี่ย จะเกิดอยู่ที่เมืองพญาขอมเนี่ยมากที่สุด เป็นประวัติการณ์ โดยที่จะไม่มีเมืองไหนเกิดอีกเลย ทีนี้จะเล่าย้อนไปว่า หลังจากเมืองพญาธรรมนี้เนี่ย สิ้นสุด การได้ครอบครองลูกแก้ววิเศษแล้วเนี่ย ก็ทำให้ความเงียบเหงา ความไม่มีชีวิตชีวาเนี่ยก็ได้ปกคลุม บ้านเมืองเนี่ยอย่างเห็นได้ชัด บวกครับ ไม่มีกระจิตกระใจ อยากจะทำงานทำการอยากจะอะไรต่างๆเหมือนแต่ก่อน ข่าวอันนี้เนี่ย ก็ล่วงรู้ไปจนถึงท้าวสักกะเทวราชอยู่บนสวงสวรรค์ นี่ครับนิ่งนอนอยู่ไหนไม่ได้ ลงมาหา พญาธรรม แล้วก็ถามพญาธรรมเนี่ยว่า ลูกแก้ววิเศษที่เราประทานให้เอาไว้คู่กับเมืองนี้เนี่ยมันยังอยู่ดีไหม พญาธรรมก็เลยบอกว่า ข้าพเจ้านี้เนี่ย ได้มอบให้ลูกสาวไป ติดตัวไป ต่างแดนแล้ว เป็นเวลานานแล้วแหละเป็นเวลาหลายเดือนหลายเดือนเลยแหละ พอท้าวสักกะเขาได้ฟังแค่นั้นแหละเขาพูดว่า ท่านกำลังจะเอาความสุข ความเจริญความมั่งคั่งเนี่ย ที่จะมาในวันข้างหน้านี้เนี่ย เอาไปยกให้เขาได้ยังไง เลยบอกว่า อันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ทราบ ข้าพเจ้าก็รู้แต่เพียงว่า ข้าพเจ้าไม่มีอะไร พอที่จะให้บุตรสาวเนี่ย นำติดตัวไป เอาไว้ดูต่างหน้า เพื่อเขาจะได้นึกถึงพ่อแม่ของเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆ ไม่มีอะไรที่จะ มีค่าเท่ากับไอ้ลูกแก้วนี้เข้าไป จากนั้นท้าวสักกะได้ฟังแค่นั้นแหละท้าวสักกะก็เลยบอกว่า หรือว่า บุญวาสนาของท่านลิขิตของสวรรค์เนี่ย ท่านจะมีวันเวลา ที่ท่านจะมาถึงจุดนี้ จุดที่ท่าน จะไม่สามารถครองเมืองพญาธรรมได้อีก ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมา และตอนนั้นเนี่ย พญาธรรมนี่ก็เลยถามท้าวสักกะไปว่า มันมีอะไรหรือที่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยไม่ได้รู้หรือว่ารู้ได้ยาก เขาก็บอกไว้ว่า บุคคลผู้มีบุญเนี่ยจากสวงสวรรค์เนี่ย เขาจะทยอยจุติลงมาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ย ถ้าเขารู้ว่าสิ่งนี้เนี่ย ลูกแก้วนี้เนี่ยอยู่ณสถานที่นั้น และเขามีความเชื่อว่า แก้ววิเศษแก้วสารพัดนึกเนี่ย คือเป็นส่วนหนึ่งของการเนรมิต หรือการได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งโลกหรือว่าทั้งแผ่นดิน โหข้อนี้เนี่ย เราไม่เคยทราบมาก่อน แต่ด้วยความที่ว่า เจ้าเมืองพญาธรรมเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ เป็นคนมีบุญน่ะไม่คิดมากอยู่แล้ว แต่ในเมื่อความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันจะตกไปยังลูกสาว ธิดาของท่านก็ไม่เป็นไร ไอ้ความเจริญตรงไหนก็คือกันนั่นแหละเพราะมันคือเมืองของลูกแล้วเนี่ย ถ้าจะไปตกอยู่เมืองพญาขอมก็ไม่เป็นไร จากนั้นก็ปรากฏขึ้นมาว่า ท้าวสักกะก็ไม่เคยมาเหยียบเมืองพญาธรรมอีกเลย เลยเป็นเหตุทำให้เมืองพญาธรรมนะพญาธรรมนั้นเนี่ย เงียบเหงาซบเซา แล้วก็ทำมาหากินไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองบ้านช่องห้องหอ พระศกนิกร กรสามละสายทัดเซพเนจร ยักย้ายกันไปกันมา ไม่ค่อยนั่นเลย แล้วก็จะกล่าวถึงคำว่าของกำนันเนี่ย ที่พญาขอมที่ขนออกไปเนี่ยมันมากมายมหาศาล อยู่ๆ ก็ปรากฏขึ้นมาว่า มันไหลลงเข้าไปเป็นบึงบรเพชรนะมันใหญ่ขนาดไหน ทรัพย์สินเงินทองเพชรนิลจินดามันมากหรือไม่มากมันก็ไหลลงไปตรงนั้นแหละเขาเรียกว่า ดินแดน เมืองนครสวรรค์ เขาเรียกว่าประตู เข้าออกของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หรือว่าท้าวสักกะเทวราชเนี่ย เขาจะมาติดต่อพูดคุยกันกับพญาธรรมเขาอยู่แถวๆนั้นนะ ทีนี้ในที่สุดมันก็เลยเพี้ยนกันมา เขาเนี่ยเป็นบรเพชรเขาเรียกเป็นบ่อเพชร เป็นบ่อแห่งอัญมณีของที่พญาขอมเขาได้มามอบให้ ก็เลยอันตรธานหายไป จากนั้น ชุมชนก็เกิดความ ไม่มีความสุขในดินแดนนั้นก็เลยกระจัดกระจายมา ข่าวร่วงรู้ไปจนถึง ทางเมืองพญาขอม ว่า นับตั้งแต่ ลูกสาว พร้อมกับแก้ววิเศษเนี่ย ได้มาอยู่ทั้งแถบนี้แล้วเนี่ย ดินแดนนี้ไม่เป็นที่เสน่หา ไม่เป็นที่แห่งการมีความสุขอีกต่อไป ก็เลยทำให้เมืองพญาขอมเนี่ยได้ลั่นวาจา ต่อหน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ว่า พญาขอมเนี่ย จะขอครองอาณาจักรอันนี้ และจะขออุปถัมภ์ และจะให้เกียรติเสมอต้นเสมอปลาย และจะให้เป็นบุคคลที่ มีชีวิตเปรียบเสมือนกับนาย แห่งบัลลังก์ของข้าพเจ้า แล้วก็จะยกนิมิตหมายอันนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในชีวิต ของเมืองพญาขอม ทุกๆรุ่น ตามที่ว่าได้ครองบัลลังก์อยู่ จากนั้นเป็นต้นมา การเวลาแห่งการเสื่อมสลายของเมืองพญาธรรมนั้นก็ หายไป ไอ้ที่ว่าชุมชนต่างๆที่ว่ากระจัดกระจายอยู่ทั้งแถบนี้เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่ว่าเรื่องเขาเรียกว่าหลังจากนั้นก็มีหมู่บ้านหมู่อะไรต่างๆขึ้นมาอีก อันนี้คือตำนานของที่มาของเมืองพญาขอม พอเมืองพญาขอมนี้เนี่ย ได้รับลูกแก้ววิเศษแล้วเนี่ย ก็ปรากฏขึ้นมาว่า เทพบุตรเทพธิดาคนที่มีอำนาจวาสนา อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าไอ้ที่ว่าสูงๆเนี่ย ก็หลั่งไหลกันมาเกิด แล้วก็ทนุบำรุงวัดวาไอ้ทนุบำรุงบ้านเมืองนั้นเนี่ย ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสร้างปราสาทใหญ่โตมโหฬาร เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแห่งชนทั้งหลายและก็ครองอำนาจมาแบบยาวนาน โดยที่ว่าไม่มีแผ่นดินใดประเทศใดนี้ที่จะมีอำนาจวาสนาเหมือนกับ เมืองพญาขอม ในครั้งนั้นอีกแล้ว และหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า พญาขอมนี้นี่ ก็ได้อภิเษก ลูกหลานของพญาขอมเนี่ย กับหญิงงามคนหนึ่งเขาเรียกว่าเจ้าหญิงแตงอ่อน อีกเป็นคนที่สอง แล้วต่อจากนั้นก็มาอภิเษกให้กับเจ้าชายตนเองเนี่ยให้กับลูกชายอีกคนที่สามเรียกว่า แม่ย่าเมืองอยู่ปราสาทเมืองเต่า แล้วเขาบอกว่าเจ้าหญิงแตงอ่อนนี่อยู่เมืองพิมาย และก็มาคนที่สี่นี้เขาเรียกว่านางอรพินก็อยู่พิมาย ของท้าวปาจิต แต่ทีนี้ ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ยก็เลยมา แต่งมเหสีอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่าคนแรกเขาเนี่ย ก็อยู่ที่ แถวปราสาทเพชรบุรี แต่ละคนนี้ก็ขึ้นไปเป็นราชินีและครองเมืองพญาขอมนั้นเนี่ย จนเจริญรุ่งเรือง ตราบเท่าที่เราเห็นอยู่ว่า อาณาจักรเมืองพญาขอมและปราสาทหินเนี่ยมันสร้างกันขึ้นมานั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่า ตระกูลสองตระกูลเนี่ย ตั้งความปรารถนาอธิษฐานร่วมกัน เป็นทองแผ่นเดียวกันแบบไม่มีวันแกะออกได้เลย ก็ปรากฏขึ้นมาว่า พอนึกถึง เมืองพญาธรรมขึ้นมา ก็เลยได้มีโอกาส เอาความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยของศาสนาพราหมณ์เนี่ย มาเผยแพร่ แต่ที่เป็นปราสาท พิมายพนมรุ้งเมืองต่ำ พนมวัน แล้วก็เมืองสิงห์อะไรต่างๆนี่แหละ ไปถึงสกลนครเนี่ย แต่ด้วยเดชะบุญมันไม่ค่อยมี ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ปราสาทเหล่านี้เนี่ย มันไม่อ้วนมันไม่ใหญ่เท่าที่ควร กลายมาเป็นเพียงแค่ ลูกปราสาทไป คำว่าลูกปราสาทก็คือหมายความว่ามันก็เกือบจะเป็นปราสาทนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้ก็เลยเป็นลูกปราสาท ไอ้ที่ว่าเราเห็นกันอยู่อย่างนี้น่ะไอ้ที่ประกอบเนี่ยนะ ก็คือลูกปราสาท ไม่ได้มีความสวยงาม ไม่เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจ และก็ไม่ได้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแต่ประการใด เป็นเพียงแค่ เทวสถานที่ควรค่าแก่การศึกษา พวกนี้เรา นานแล้วเนาะ แค่กี่ชั่วโมงที่เรามา